ไม่รอ10 เดือนเนี่ย
อืม
นะคือพอเพื่อไทยเนี่ยหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาพูดไอ้คนที่มันต้องการที่จะให้รอ10 เดือนเนี่ยมันเดือดไง
อืม เดือด
มันเดือดมันร้อนไม่ว่าจะเป็นไอ้สื่อที่ผมไม่ขึ้นนะหรือว่าจะเป็นแดงไปแดกส้ม
อ่า
นะหรือพวกส้มเน่าติ่งต่างๆพวกนี้ก็ดิ้นดิแต่ถามว่าสิ่งที่เพื่อไทยทำเนี่ย10 ข้อหรือทั้งหมดเนี่ยที่เขาทำมาในช่วงระยะเวลาตั้งแต่ที่เขาเป็นรัฐบาลมาเนี่ยถ้าต้องรอเนี่ยมันไม่เกิดเลย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นสงกรานต์ถูกต้องไหมทำรายได้ให้มหาศาลเนี่ยหรือแม้กระทั่งฟรีวีซ่าเนี่ยนายกพูดถึงนะบอกว่าในช่วงเกือบปีที่ก้าวเข้ามาอยู่พรรคเพื่อไทยเนี่ยนายกเศรษฐาบอกว่าปัญหาของประชาชนตั้งแต่ช่วงเลือกตั้งเนี่ยแล้วก็ผ่านช่วงจัดรัฐบาลถือเป็นช่วงที่เจ็บปวดที่สุด10
ผม
เดือนที่ผ่านมามีผลงานเป็นที่ประจักษ์ถ้าเราไม่ได้มาวันนี้ป่านนี้เรื่องฟรีวีซ่าจีนไปถึงไหนก็ไม่รู้การท่องเที่ยวเนี่ยซึ่งคิดเป็น 20% ของ GDP ไทยเป็นอย่างน้อยเนี่ยก็จะไม่เกิดขึ้น
อ่า ปกติแล้วเนี่ยเราจะบินเข้าไปจีนเนี่ย
ครับ
เราต้องทำวีซ่าก่อนเราถึงจะเข้าไปแต่ตอนนี้แค่ลงทะเบียนธรรมดานะ
ขอก่อน
อืม
ไปท่องเที่ยวไปอะไรต่างๆไม่จำเป็นต้องขอวีซ่าเข้าไปเหมือนแต่ก่อน
แล้วจีนเขาจะมาเราเขาก็ไม่ต้องขอเหมือนกัน
อ่า ใช่เราก็แลก
ไม่ต้องขอเหมือนกัน
เขาเข้ามาเลยเพราะฉะนั้นตอนช่วงสงกรานต์เนี่ยมันถึงได้ภาพลักษณ์ที่ว่าทะลักอ่ะ
เราแลกกัน อืม
ถ้ารักจริงๆ
อืม
นักท่องเที่ยวทะลักเข้ามาจริงๆเลยเป็นล้านๆคนอ่ะ
นะ ครับ อืม
แล้วไอ้20%ของ GDP นะครับคุณคิดเล่นๆนะครับปีหนึ่ง20%เนี่ยมูลค่ามันมหาศาลเทียบเท่ากับงบประมาณทั้งปีเราเลยก็คือ
แค่ไม่กี่วันนะ
3 ล้านล้านนะครับ
แค่ช่วงนี้แค่ไม่กี่วันเอง
20% นะนี่คือเม็ดเงินที่มันจะเข้ามา
บางรัฐบาลนะ4 ปียังทำไม่ได้เลย
โอ้โหไม่ต้องไปพูดถึงครับเรื่องท่องเที่ยวเนี่ยมันคือหัวใจ
บางรัฐบาลเนี่ยไม่ต้องพูดเลยใช่
พอท่องเที่ยวเราโตได้
7-8 ปีมานี่ไม่ขยับ
ไม่ใช่
อุตสาหกรรมเราก็อยู่ได้นะครับ
นายกเนี่ยเดินทางไปทำอะไร
ไปเที่ยวเปลืองงบ
ใช้งบประมาณเยอะแยะไปเที่ยวไปเป็นเซลแมนขายอะไรได้บ้าง
อ่า ได้อะไรบ้าง
ขายได้อย่างเดียวก็คือขายขี้หน้าคือขายขี้หน้านี่คือมึงค่ะนายกเขาไม่มีอะไรขายขี้หน้าค่ะ
ไม่มีอะไรนะคือ
เขาจะใส่ถุงเท้ากี่สีก็เรื่องของเขาค่ะค่ะนายกบอกว่าการไปเปิดการเจรจาการค้ายังต่างประเทศ14 ครั้งเนี่ยเหนื่อยมากนะลำบากนะประเทศไทยไม่ได้อยู่บนเวทีโลกมาเป็นเวลานานก็เลยต้องไปประกาศบอ
ครับครับ
ครับ
กว่าตอนนี้ไทยพร้อมแล้วสำหรับทั้งการค้าการลงทุนซึ่งล่าสุดเนี่ยเห็นไหมจะมาสร้างศูนย์ Data อะไรเนี่ยมีการแข่งฟอร์มูล่า
ครับ
อืม
วันซึ่งถ้าเกิดว่านอนเกาขาอยู่ที่บ้านมันจะเกิดขึ้นไหมถ้าเราไม่ได้อยู่ตรงนี้เนี่ยมีใครไปพูดคุยสมมุติว่ามีการไปพูดกับผู้ว่าแบงค์ชาติให้ลดดอกเบี้ยรัฐบาลเจรจาขอลดดอกเบี้ยเงินกู้อยู่ที่ 0.25% กับธนาคาร 11 ธนาคารเขาก็ให้
ครับ
นี่ก็คืออีกส่วนหนึ่งที่แซะกันนักกันหนาว่าเดินทางไปทำไมนักหนา 14 ครั้งเนี่ยไปต่างประเทศเนี่ยภายในช่วงเวลา 5-6 เดือนนี่คือคำตอบค่ะ